สวัสดีค่ะพี่ตู่นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้พี่ตู่จะเอารถ ส่งให้ลูกค้าดูเนาะลูกค้ามาขอดูรถมาด้า2เนาะตัว Leather นะคะ ก็คือราคาอยู่ที่ 659,000 บาทเนาะแล้วก็ลูกค้าดูเป็นสีเทา Machine Grey เนาะสีเทาตัวนี้นะคะเพิ่ม 10,000 บาทนะคะ เพิ่ม 10,000 บาท ภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเครื่อง1,200เนาะ เครื่อง1,300สี่สูบขอโทษทีค่ะนะคะ แล้วก็เป็นแบบซีดานเนาะสี่ประตูนะคะ ตัวนี้ก็ อุปกรณ์มาตรฐานที่ได้มาจากโรงงานเนี่ยก็จะมีพวก i-stop อะไรพวกนี้ก็จะมีให้อยู่แล้วเนาะเดี๋ยวพี่ตู่จะดูด้านหน้านะคะ ไฟอันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะทุกไฟตรงนี้จะเป็นโครเมียม ตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ ต่างจากตัว 599 เนาะต่างจากตัว 599 นะคะ ตัวนี้จะมีระบบ ABS EBD มีพร้อมนะคะ ตัวนี้ ค่ะ อันนี้ก็ จำนวน กระจังหน้าจะเป็นแบบกระดุมนะคะ กระจังหน้าเห็นไหมคะ ไฟ นะคะ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์แบบ LED นะคะ พร้อมหลอด DRL นะคะ เนาะตัวนี้ นี่ เดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนอพอดีลูกค้าสนใจเนาะเดี๋ยวพี่ตู่จะดู จะ นี่จะเป็นสีเทานะคะ สีเทา Machine Grey ด้านหลังจะมีเซ็นเซอร์ 4 จุดนะคะ เซ็นเซอร์ 4 จุดเนาะ เซ็นเซอร์ 4 จุดนะคะ ขอโทษทีรถคันนี้คือเป็นรถที่อยู่ในสต็อกเนาะลูกค้าสามารถจองแล้วก็รับรถได้เลยเนาะหลังจากที่สัญญาผ่านเนาะลูกค้าสัญญาผ่านสามารถจองออกรถได้เลยเนาะ กุญแจจะเป็นคิวเป็น immo เนาะเป็นimmobilization นะคะ ป้องกันการโจรกรรมนะคะ กระจกตรงนี้พับได้นะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าออโต้เนาะเบาะนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัว leather เนาะราคาอยู่ที่659,000 บาท เซตสามารถเซตตำแหน่งได้2ตำแหน่งนะคะ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะคะควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็จะมีเซต cruise control นะคะ มี paddle shift ให้ลูกค้าด้วยเนาะ ตัวนี้หน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะ หน้าจอขนาด 7 นิ้ว เห็นไหมคะ หน้าจอ 7 นิ้ว แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ แอร์ออโต้เลย แล้วก็จะมี ที่ชาร์จเห็นไหมคะ ชาร์จไร้สาย ชาร์จ wireless นะคะไร้สายนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay นะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ ตัวเกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ manual 6 speed พร้อมกับ เอ้ย เป็นเกียร์ออโต้นะคะ พร้อมกับโหมด manual นะคะ 6 speed นะคะ มากับตัวสปอร์ตนะคะ ก็คือทำให้ขับได้สปอร์ตเร้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้จะควบคุม เครื่องเสียงเกี่ยวกับ สื่อแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ เชื่อมต่อกับหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะ ตัวนี้ นะคะ ภายในตัวนี้จะมี Airbag นะคะ Airbag 2 ลูกนะคะ Airbag นะคะ แล้วก็ วัสดุภายในก็เป็นสีดำนะคะ หนังมันก็จะเป็นสีดำ ออกจะเทาๆด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะมีระบบ idling stop นะคะ idling stop ให้ลูกค้าด้วยเนาะ idling stop นะคะ แล้วก็ตัวกันลื่นไหลเนาะตัวนี้ นะคะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ ระบบควบคุม ล้อหมุนฟรีนะคะ ยังไม่ออกครับ ครับ อันนี้คร่าวๆให้ลูกค้าดูเนาะ ก็ จริงๆแล้วอยากจะถ่ายภาพให้ลูกค้าดู แต่เดี๋ยวมันไม่เห็นภาพ มันเห็นภาพไม่ค่อยชัดเจน นะคะ เบาะข้างหลังเนี่ยจะสามารถพับได้นะคะ ลูกค้า พับได้ 40-60 ตัวเนี้ย พับลงมาได้นะคะ พร้อมกับ เบาะตรงนี้ค่ะ พับลงมาได้เนาะ เดี๋ยวพี่ตู่จะพับให้ดู มี ตัวยึด ล็อกของ ISOFIX ด้วยนะคะ คาร์ซีทเนาะ ตัวนี้ นะคะ ตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดน้ำมันมากนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองก็จะอยู่ที่ 23 กิโลลิตรนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองตัวนี้จะอยู่ที่ 23 กิโลลิตรเนาะ ค่ะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อุปกรณ์ที่ติดตั้งจากโรงงานเนี่ยก็จะมีระบบประหยัดน้ำมัน i-stop นะคะ i loop เนาะตัวชาร์จพลังงานเก็บพลังงานไว้อีกลูกหนึ่งนะคะ ไว้สำหรับเป็นพลังงานเสริมเนาะในการสตาร์ทรถนะคะ แล้วก็ตัว DSC นะคะ ก็คือตัวควบคุมเสถียรภาพ การทรงตัวของรถเนาะ แล้วก็ตัว TCS เนี่ยคือป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ ขณะเข้าโค้งเนาะ แล้วก็ HLA ก็คือตัวออกตัวทางลาดชัน หมายถึงว่าถ้าลูกค้าไปจอดตรงไฟแดงที่มีทางลาดชันแบบเนี้ย มันก็จะดึงลูกค้าขึ้น มันก็จะไม่ถอยหลังลงมา ถอย มันจะดันขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็ปลอดภัยนะคะ ระบบความปลอดภัยของ Mazda เนี่ยมีเยอะมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น เกียร์นะคะ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ พร้อมกับ paddle shift เนาะ paddle shift นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น airbag ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเนาะ สิ่งที่ติดมากับโรงงานเดี๋ยวพี่ตู่จะ พูดให้ฟังเป็นข้อๆไปนะคะ พวงมาลัย power นะคะ ก็เป็นแบบไฟฟ้าบังคับง่ายนะคะ เบาที่มีน้ำหนักเบาด้วย แล้วก็จะ หนักตามความเร็วของรถนะคะ ตัวนี้ค่ะต่อไปก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟน่าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ LED พร้อมหลอด DRL นะคะ ที่พี่ตู่บอกครั้งแรกเนาะแล้วก็ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะเราเปิดในโหมดของออโต้ไว้เนี่ย เวลา มันมืดหรือว่าเราลงอุโมงค์ไปเนี่ย ไฟมันก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ระบบ ปัดน้ำฝนกระจกอัตโนมัตินะคะ ก็จะมีโหมดออโต้นะคะ ก็จะปัดตามความเร็วของความแรงของฝนเนาะระบบที่มันจะเปิดจะปัดน้ำฝนเนี่ย มันก็จะปรับตาม ความเยอะของฝนนะประมาณเนี้ย ถ้าฝนตกหนักมันก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นให้อัตโนมัติแบบนี้นะคะ แล้วก็กล้องนะคะ กล้องมองหลังตัวนี้จะติดมาเลยเนาะในรุ่น 659 เนี่ยก็จะมีกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์ 4 จุดนะคะ ตัวนี้ความปลอดภัยมาเต็มติดมากับรถเลยนะคะ เราไม่ต้องติดตั้งเพิ่ม แล้วก็ระบบกุญแจอัจฉริยะนะคะ ก็คือเป็น keyless เป็น smart keyless entry นะคะ ก็คือป้องกันการโจรกรรมอยู่แล้ว แล้วเราไม่ต้องก็คือพกติดติดกระเป๋าเรานี่แหละ แล้วก็เราก็ไม่ต้องใช้กุญแจออกมาเสียบเนี่ยนะคะ ก็ ต่อไปก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็พร้อมกับ เบาะหนัง ถ้าเป็น leather ตัวนี้ 659 จะเป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะคะ ทั้งแฮชแบ็กแล้ว ก็ซีดานนะคะ จะเป็นเบาะหนังพร้อมกับ ตัวเซ็ต เบาะที่นั่ง ออโต้เนี่ยสองที่นั่งสำหรับ เราใช้งานกันสองคนในบ้านแบบเนี้ยสามีภรรยาหรือว่าพี่น้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเขาจะรู้ตำแหน่งพอเราเข้าไปนั่งเรากดเซตตั้งตำแหน่งที่หนึ่งมันก็จะเป็นของเราเลยตามที่เราปรับไว้ อย่างตำแหน่งที่สองก็จะเป็นของเขาที่เขาตั้งไว้อะไรเงี้ยอัตโนมัติแบบนี้ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปหน้าจอนี้เป็นหน้าจอ Center Display แบบสัมผัสขนาด 7 นิ้ว สามารถสัมผัสได้นะคะหน้าจอ display ขนาด 7 นิ้วของ มาด้านะคะ ตัวนี้แล้วก็รองรับ Wireless Apple CarPlay แล้วก็ Auto Android Auto หมายถึงว่าเชื่อมต่อไร้สายนะคะ รองรับแล้วนะคะ ก็คือไม่ต้องมีสายเสียบ ก็ชาร์จแบตได้เพียงวางแต่ว่ารุ่นของมือถือก็ต้องเป็นรุ่นที่มีเป็นปฏิบัติการ เป็น 10 11 12 ขึ้นไปนะคะ ก็ต้องดูรุ่นด้วยนะว่า ไม่ใช่ว่ารุ่นเก่าเรา ก็ไม่ได้นะคะ ก็ต้องเป็นรุ่นใหม่เนาะ ที่รองรับระบบนี้ด้วยนะคะ ระบบเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยก็คือสั่งงานด้วยเสียงนะคะ ระบบชาร์จไฟโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายเนี่ยค่ะ ก็ ก็ ครบครันมากๆสำหรับตัวเลเทอร์ 659,000 บาท ตัวนี้ต่างกับตัว 599,000ก็จะต่างกันอยู่ประมาณ 60,000 กว่าบาทเนาะ แต่สิ่งที่ได้มาก็จะคุ้มค่าเกี่ยวกับความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยนะคะ ของตัวผู้โดยสารเองแล้วก็ของ ลูกค้านะคะ ก็สีนี้เป็นสีเทา Machine Grey นะคะ ก็ รุ่นนี้ค่ะตัว ซีดานนะคะซีดานนี่ก็ ราคาอยู่ที่ 659,000 บาท 659,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวเลเทอร์นะคะ อย่างพี่ตู่บอก ก็ตัวนี้ เป็นตัวที่ลูกค้าอยากได้เนาะพี่ตู่รีวิวให้ลูกค้าเนาะค่ะลูกค้าอยู่ลำพูนใช่ไหมพี่ตู่ไปส่งได้นะคะ ที่ลำพูนที่บอกว่าพี่ตู่เป็นคนลำพูนเหมือนกัน เป็นคนลำพูนเหมือนกันนะคะ ไปส่งได้นะคะ ยิ่งลำพูนนี่ หลับตานี่ก็รู้หมดนะคะ เส้นทางไปได้ลำพูนเชียงใหม่นะคะ ก็ยังจะ คุ้นเคยมากกว่าที่พะเยานะคะ เพราะพี่ตู่เพิ่งมาอยู่พะเยาได้ประมาณ8 ปีเนาะแต่ โตที่ลำพูนนะคะ แล้วก็เรียนที่เชียงใหม่เนาะก็เลยจะรู้จัก แล้วก็ชำนาญเส้นทางดีนะคะ สามารถไปส่งได้เนาะลูกค้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ทางโน้นก็แนะนำมาได้นะคะ ก็ เช่นระยะทางไม่ใช่ปัญหาเนาะ นะคะ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ 659,000 บาท สีเทา Machine Grey เพิ่มอีก 10,000 บาท ก็จะอยู่ที่ 669,000 บาทเนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดของแคม rate เงินดาวน์หรือว่า เอกสารในการทำสัญญาเนี่ยเรามาคุยกันอีกทีก็ได้อ่ะคุยกันเลยก็ได้ ในส่วนของเอกสารในการทำสัญญานะคะ ก็จะมีสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชน อย่างละ 5 ชุดนะคะ แล้วก็ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ สลิปเงินเดือนหรือ หนังสือรับรองเงินเดือนอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับพนักงาน ที่รับเงินเดือนผ่านบัญชี รับเงินเดือนราชการเงี้ยราชการก็มีหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ หรือว่าสลิปเงินเดือนนะคะ แล้วก็ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ ก็เตรียมไว้ดีกว่า ก็จริงๆแล้วมันก็จะมีข้อยกเว้นแหละสำหรับ ลูกค้าที่แบบประกอบอาชีพ เช่น วิศวกรอัยการ เกี่ยวกับแพทย์อะไรเงี้ย คือก็ไม่ต้องใช้สมุดบัญชีก็ได้ statement นะคะ ใช้แค่สลิปเงินเดือนหรือว่าหนังสือรับรองเงินเดือนอย่างเดียวก็ได้เนาะแล้วก็ใบประกอบวิชาชีพนะคะ อย่างเจ้าของธุรกิจส่วนตัวก็ขอใบประกอบการนะคะ ก็ต้องแนบมาด้วยเนาะก็ ใบประกอบการนะคะ ก็ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ก็ ก็ต้องขอมาด้วย แล้วก็สำหรับ ผู้รับเหมาอาชีพผู้รับเหมานะคะ ก็ตรวจ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากเช่นกัน ก็สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ statement แล้วก็ตรวจสอบหน้างาน checker ตรวจสอบที่หน้างานอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็ส่วน แม่ค้านะคะค้าขายในตลาดเนี่ยก็ได้เหมือนกัน ก็สำหรับลูกค้าที่เป็นแม่ค้าขายของในตลาดเนี่ยก็ขอสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชน แล้วก็ statement ย้อนหลัง 6 เดือน บิลต่างๆ ที่ลูกค้าซื้อของจับจ่ายใช้สอย ซื้อของเข้าร้านซื้อของ ไม่ว่าลูกค้าจะค้าขายอะไร เปิดร้านขายลูกชิ้น เปิดร้าน ขายของชำนะคะ หรือว่าเปิดร้านขายน้ำขายชากาแฟอะไรเงี้ยลูกค้าแค่ เตรียมบิลซื้อขายนะคะ บิลซื้อขายนะ บิลซื้อขายที่ลูกค้าซื้อของเข้าร้านแล้วก็ซื้อมาขายไป เก็บไว้นะคะ เช่นอ่ะสมมุติว่าลูกค้าเอาอันนี้เอาเหตุการณ์จริงก็แล้วกัน พี่ตู่เคยมีลูกค้าที่ลูกค้าขายลูกชิ้น ขายลูกชิ้นทอดจะผ่านไหมผ่านนะคะ อย่าคิดว่าไม่ผ่านนะคะ ลูกค้าไม่เคยมีประวัติเลยใด ๆ แต่ก็ต้องขอคุณพ่อคุณแม่ค้ำเนาะค้ำในส่วนของอาชีพที่แบบอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ค้ำนะคะ เป็นบุคคลค้ำนี่ต้องมีอะไรนะคะ ก็ไม่ต้องมีอะไรก็คือมีรายได้ที่มาของรายได้ชัดเจนนะคะ คือสามารถตรวจสอบได้นะคะ ถ้าเป็นเกษตรกรลูกค้าก็อย่างที่บอก ลูกค้าก็ต้องมีพื้นมีหน้างาน มีที่ดินที่ทำให้เกิดรายได้เนาะอาชีพอาจจะสวนลำไยสวนยาง สวนมะม่วง สวนข้าวโพดอะไรก็ได้นะคะ เรามี checker ตรวจสอบหน้างานนะคะ ก็สมมุติว่า เขาก็จะมี rate ของเขาแหละค่ะว่าปีนี้อย่างลำไยมันเท่าไหร่ไร่หนึ่งมันได้กี่บาทเขาก็จะคำนวณเองนะคะคำนวณเองเลยลูกค้าไม่ต้องกังวลลองมาทำสัญญาดูก่อนเนาะอย่าง ลูกค้าประกอบอาชีพ อะไรอ่ะเป็นลูกจ้างร้าน อู่ซ่อมรถเป็นลูกจ้างร้านประดับยนต์เป็นลูกจ้างร้านอะไรอะลูกจ้างทั่วไปได้ไหมได้เหมือนกันนะคะ ก็ สำหรับที่จะ ต้องใช้เอกสารเยอะหน่อย ก็คือหนึ่งลูกจ้างที่รับเงินสดนะคะ รับเงินเดือนเป็นเงินสดคือไม่มีคือแบบไม่มี เงินอะเข้ามาในบัญชีแล้วคือ มันตรวจสอบไม่ได้ก็คือมันไม่ขึ้นว่าเป็นเงินเดือนเนี่ยเข้าใจไหมคะก็เหมือนกับรับเงินสดเนี้ยมันก็จะต้องขอลูกค้าปรับดาวหนึ่งละลูกค้าต้องดาวมากหน่อย ก็คือแบบลูกค้าจะใช้ rate ดาว 0%แบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่า หนึ่งแคมเปญที่เราจัดมาเนี่ยใช่เราจัดแคมเปญ 0%นะคะ ลูกค้าพนักงานรัฐวิสาหกิจ รับเงินเดือนผ่านบัญชี สามารถออกรถ0 บาทได้ก็เพราะว่าหนึ่งเพราะว่าเขารับเงินเดือนผ่านบัญชีถูกไหมคะ ส่วนอย่างเราพนักงานทั่วไปที่ ที่ไม่ใช่บริษัทไม่ได้จดทะเบียนห้างร้าน แบบนี้ค่ะ ก็เราก็ถือว่าเรารับเงินเป็นเงินสด แต่เราก็มีเงินเดือนเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะต้องขอเอกสาร statement เยอะหน่อย แล้วก็ขอใบรับรองเงินเดือนจากนายจ้าง ค้าขาย ขายลูกชิ้นทอดอะไรทอดทั้งหลายนะคะ หน้าร้านคือขายของในตลาดอะไรอย่างนี้ก็ตาม คือก็เก็บบิลไว้ อย่างถ้าเราเช่าอย่างในตลาดใช่ไหมคะ เราเช่าแผงขายของ เราก็เอาใบน่ะ ใบที่เราเช่าน่ะ มาทุกเดือนเก็บไว้นะคะ เตรียมตัวก่อนจะซื้อรถนะคะ เตรียมตัวคือเวลาตู่พูดเนี่ยคือตู่พูดแบบภาษาง่ายๆนะ ไม่หลักการไม่ยุ่งยากมาก ก็เอาแบบที่เข้าใจง่ายเนาะ ก็ ไม่อย่าลูกค้าอย่ากลัว อย่ากังวลว่าฉันทำงานแบบนี้ ฉันจะออกรถไม่ได้ ฉันเงินเดือนเท่านี้ ฉันจะออกรถไม่ได้เนี่ย ถ้าเพียงแค่ลูกค้าไม่ติดเครดิตบูโรหมายถึงว่าลูกค้ามีประวัติการผ่อนชำระปกติ หรือไม่เคยซื้อรถใดๆเลยเนี่ย ก็คือถือว่าลูกค้าเครดิตปกติ แล้วเรามาดูกันอีกทีว่าเราจะมาช่วยกันยังไงเนาะ เพราะว่าแต่ละธนาคารแต่ละแบงก์ ที่ร่วมรายการกับเราเนี่ย มันก็ต่างเงื่อนไขนะคะ อย่างโชว์รูมเรามีหน้าที่นำเสนอแคมเปญ ส่วนเงื่อนไขในการที่จะออกรถก็จะเป็นเงื่อนไขของธนาคารนะคะ พี่ตู่เป็นเซลล์พี่ตู่จองรถ พี่ตู่มีหน้าที่อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจในส่วนของเงื่อนไขของธนาคารที่ลูกค้าจะเลือกนะคะ ก็เราก็มาคุยกันเนาะ เอกสารก่อนลูกค้าจะออกรถเนี่ยลูกค้าต้องเตรียมความพร้อมของตัวเอง 1 ลูกค้าตรวจเช็คเครดิตบูโรตัวเองลูกค้าต้องรู้ตัวเองนะคะ ว่าลูกค้ามีติดอะไรบ้าง ที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้ามีอะไรบ้างแล้วลูกค้าต้อง บอกความจริงกับเซลล์ด้วย เพื่อที่จะได้มีแนวทางที่แก้ไขกันไป ไม่ใช่ว่าแบบ พอลูกค้าจองเข้ามาแล้ว แล้วมันไม่มีเซลล์คนไหนที่อยากจะให้ลูกค้าถอนจอง หรือว่าไม่มีเซลล์คนไหนที่อยากจะให้ลูกค้าไม่ได้ออกรถ นะคะ ก็เราต้องมาคุยกันก่อนนะคะ ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ ถ้าได้ก็คือได้ ใช่ไหมคะ เราจะไม่หลอก ให้จอง ไม่หลอกให้ ไม่ขายฝันเอาง่ายๆนะคะ ก็คือเราอยากให้ลูกค้าได้ออกรถจริงๆเนาะ อย่างที่พี่ตู่บอกนี่ก็คือพี่ตู่ก็เคยผ่านมาหมดแล้ว สิ่งที่พี่ตู่บอกนี่คือเป็นประสบการณ์ทั้งนั้นที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็เจอกับตัวเองเนาะ ก็ประสบการณ์พี่ตู่เป็นเซลล์มา10ปีแล้ว 10 ปีแล้ว แล้วก็ยังเป็นนายหน้าในส่วนของประกันวินาศภัย ประกันชีวิต สิ่งพวกนี้คือพี่ตู่ไม่ได้ ไปซื้อมานะคะ มันต้องใช้เวลาในการที่เราจะศึกษานะคะ แล้วก็ลูกค้าพี่ตู่ก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็แต่ละลูกค้าแต่ละคนก็ให้ความรู้พี่ตู่ได้มาก เพราะว่า ลูกค้าของเราก็คือครูของเรานะคะ แล้วเราก็จะจดจำด้วยสิ่งที่ลูกค้าบอกเรานะคะ ลูกค้าของเราอ่ะเขา พี่ตู่เข้าใจว่าลูกค้าก็ต้องเรียนรู้มาระดับหนึ่งศึกษามาระดับหนึ่ง เมื่อลูกค้าจะซื้อรถลูกค้าก็ต้อง ดูมาแล้วแหละคนจะซื้อรถทั้งคันเนาะก็ต้องดูแล้วเหลืออีกอย่างแค่แคมเปญไม่มีลูกค้าคนไหนนะคะที่ขึ้นโชว์รูมมาแล้วแบบว่า อ๋อลองถามดูไม่รู้อะไรเลยไม่รู้ว่าชอบอะไรเลยนี่น่าจะมีส่วนน้อยมากแบบนั้นนะคะแต่ถ้าให้พี่ตู่แนะนำนะคะก็ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ พอดีลูกค้าอยู่ลำพูนอย่างที่พี่ตู่บอกก็เพิ่งจะแอดไลน์เจอกันเนาะก็แบบ ก็อยากจะให้ลูกค้าเห็นภาพแล้วก็อยากจะให้ บางทีการพูดจาได้คุยกันเงี้ย กับการที่เราพิมพ์ส่งข้อความถึงกันเนี่ยบางที มันอาจจะสื่อความหมายแปลกไปเนาะบางทีเรา อยากให้ลูกค้าเข้าใจในสิ่งที่ตู่จะพูดและสิ่งที่ตู่จะพยายามจะสื่อสารกับลูกค้านะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะต้องพอแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับใครสนใจรถนะคะรถยนต์มาสด้านะคะมาสด้านะคะสินธานีพะเยานะคะสินธานีบ้านดู่สินธานีเชียงรายนะคะก็โทรหาตู่ได้นะคะ 0863506492 ลูกค้าใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นนะคะรวมถึงศูนย์บริการด้วยเหมือนกันนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะอ้อลืมไปเบอร์โทรนะคะ 0863506492 นะคะเบอร์ที่ 2 0882840724 เบอร์นี้ add ไลน์แล้วก็เมมเบอร์ add ไลน์ได้ทันทีเลยนะคะเบอร์พี่ตู่นะคะ ID ก็นิชาภัทรนะคะคุณตู่นะคะณพะเยานะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ